สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ลงไปในส่วนของคลิปเป็น Brainrot Restaurant นะครับ วันนี้เนี่ย <laughs> มากันในแบบ Brainrot อีกแล้วนะครับ เป็น Brainrot tower defense นะครับ หน้าทุงๆเลย Summon นะครับก็จะเป็นเพชรนะครับผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ อ่าโอเค อืม โอ้เนี่ยดีโลดีโล ดีโล ดีโลมาไง ดีโลมาไงครับผม โอ้โห ดีโล ดีโล ดีโลสลัดของ Grow a Garden นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ อืม Grow a Garden เนี่ยตอนนี้เนี่ย โอ้โห ผู้เล่นตกลงไปเยอะนะครับ ก็ผมก็เข้าแบบบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าบ่อยนะครับ place เอา place ไม่ได้วางไม่ได้ อ่ะวาง บอมบาดิโรครับ บอมบาดิโรตีเป็นหมู่นะฮะ บอมบาดิโรโครโคดิโรนี่ครับ คูณสองได้ไหม คูณสองได้อย่างเดียว ถ้ามีพวกนี้เนี่ยจะต้องมี auto skip เนี่ยผมว่าละ เอ้ยบีบีบีพึ่งพึ่งพึ่งตุงตุงตีมัน เออ ตุงตุงทำหน้าที่นะครับ ตุงตุงต้องทำหน้าที่ให้ดีนะฮะ อ๋อ <laughs> คือมันวางตรงนี้ ถ้าผมไม่รู้นะฮะไม่เป็นไร อ่า โบเนก้าอุ้ย มันหลุด มันหลุด มันหลุดไปตัวหนึ่งหรือเปล่า หลุดไปตัวหนึ่ง นี่ยังไม่ใช่ตัวหนึ่งอ่ะ ผมแป๊บหนึ่ง <laughs> เต็มเลย โอ้ ไม่นะ เต็มเลย หลุดเต็มเลยฮะ โอ้โห แป๊บนึงนะ ผมขอแป๊บนึง ผมไม่ไหวละ จัดการก่อน บอมบาดิโร่จัดการมัน บอมบาดิโร่โครโคดิโล อัปเกรด โอ้โห หลุดเป็นทุ่ง <laughs> หลุดเป็นทุ่งเลยนี่ครับ หลุดไปเลยนะเนี่ย โอ้ my god ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การแล้ว ร้อยห้าสิบ ตีมัน ตีมันสนิวอุ้ยเลือดเป็นร้อย โอ้โห โอ้โห มัน โอ้โห โอ้โห กบ กบตีแรงมาก โบเนก้า จัดการมันนี่ครับ โบเนก้าอามาราบู ขายสามร้อยห้าสิบนี่ครับ แล้วก็วางอันนี้ดีกว่า บอมบาดิโร่อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด auto skip นะครับ ไม่สนใจอะไรๆแล้ว บี <laughs> นี่มัน Grow a Garden ชัดๆนี่มันระดับ tier นี่ครับ เหมือนอัปเดตที่ผ่านมาของ Grow a Garden นี่ครับ เนี่ยนี่เขาเอาตัวละคร Brainrot มาผสมกับของเจนเดลนะครับ โอ้เฮ้ยบอมบาดิโร่โอ้โหนิวเคลียร์ <laughs> นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ครับผม บอมบาดีโร่โกรธแค้นใครมาไม่แน่ใจ <laughs> ผมไม่แน่ใจ ทำไมพี่แกเขาโหดขนาดนี้เนี่ย ไปครับ แม็กแล้วครับ โอ้โห ตุงตุงบอกไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับ ตุงตุงไม่ได้ทำอะไรเลย ขายตุงตุงไป ตุงตุงเป็นตัวต้นเริ่มเริ่มเกมนะครับมีอะไร วางโบบาดีโร่เลยก็ได้เนี่ยโอ้โห ง่ายไปแล้วนะครับ ตอนนี้คือง่ายกลายเป็นง่ายเลยนะครับ แป๊บนึงนะ ไปข้างหลังได้ไหม ผมว่าอะไรไง <laughs> นี่มัน Toilet Tower Defense เป็นยุครุ่งเรืองเลยนะครับ ถ้าเป็นยุครุ่งเรืองนี้ ผมว่าต้องมี มีเยอะๆ เยอะแยะแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่น map Toilet Tower Defense เนี่ย ผม หนึ่งในนั้นครับ ผมเป็นหนึ่งในนั้น ผมแบบติดแบบ Toilet Tower มากนะครับ <laughs> รวมรวมถึงอันนี้ นี่ <laughs> วางข้างหลังได้นี่ครับอ่ะ นี่วางได้เลยนะครับผมวางเลปคอนนะครับเป็นพ่อมด นะเป็นของวัน lucky นะครับ วันโชคดีนั่นแหละนะครับเป็นอีเวนต์นะครับ มีไททันโคเวอร์นะครับในตอนนั้นนะ แต่ว่าไม่ได้เข้ามากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้นะ รู้สึกว่าไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ อันนี้เป๊ะอ่ะ ปับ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  โอ้โห ง่ายเลยอะ <laughs> โอ้ยดีโลมาแล้วดีโลดีโลโอ้เลือดสองพันเหลือสองพัน <laughs> แตก เรียบร้อยหนึ่งร้อยแปดสิบ gem ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ gem เวลาเล่นเจ็ดนาทีฮะ ใช่เหรอ เจ็ดนาทีเหรอ ใช่เหรอ <laughs> ผมยังสงสัย มันใช่เหรอ อ่ะโอเค ไปครับผมไปครับผมไปไปไป อัปเกรดครับไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ปังอุ้ยแมลงปอแมลงปอ แมลงปอบินได้ <laughs> แมลงปอบินได้อยู่แล้ว แมลงปอมานี่อุ้ยเฮชฮอตโอ้โหยโอ้โหย นี่มันชิปมังหรือเปล่า นี่คือเอาทุกอัปเดตโกการ์เด้นมาเลยนะแค่เอาตัว Brainrot มาเนี่ยครับเอาเรียบร้อยแล้วครับบอมบาดีโร่โครโคดีโร่ เนี่ยผมไว้ทิ้งระเบิดตรงนี้ดีกว่า ทิ้งระเบิด ตูมตูมตูม นี่ทิ้งระเบิดนะครับระยะสิบได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยถ้าสิบก็ประมาณนี้นะครับได้หมดเลยโอ้ยโอ้ย นี่มันหลุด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  มันหลุดครับทุกคน เอาแล้วมันหลุด ปับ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  เนี่ยมันตีไม่ทันนะครับ เพราะว่า cooldown ช้านะฮะ ปั๊ม ปั๊ม ระเบิด วิ่งไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้การแล้ว เอา auto skip ออกก่อน ไม่งั้นน่าจะบ้านแตกระเบิดแน่นอน บ้านระเบิด บ้านระเบิด <laughs> ผมว่าบ้านน่าจะระเบิดแน่นอน ถ้ายังปล่อยไปต่อไปนะครับ อ๋อเนี่ยวิ่งอันนี้วิ่ง ปึ๊บ rotate เรียบร้อยครับ auto skip ไปแล้วครับ วิ่ง โอ้โห หลุด ชอบหลุดเนี่ยครับ ตัวละครชอบหลุด ชอบนี่นะฮะ หลุดเดียวเลย ถ้ายิงไม่เข้านี่เสียดายนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้า เอามาหลุดได้ไง เดี๋ยว โอ้ พี่ชายบอมบาดีโล พี่ปล่อยมันหลุดได้ไงเนี่ย พี่ชาย ไม่ได้ละ โบเนก้า โบเนก้า อาบาลาบู ช่วยด้วยครับ โอ้โห <laughs> มาแล้วครับ เขากลับมาแล้ว ตัวละคร Brainrot ปัง โอ้ มัน damage damage เบาหรือผม หรือว่ามันยิงไม่โดนเนี่ย เฮ้ย ช่างมัน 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 ปล่อยไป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 ปล่อย เอ้า หลุดอีกแล้ว โอ้โห หลุดบ่อยจัง ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้ครับ ต้องมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เหมือนตาที่แล้วนี่ครับ แมตช์ที่แล้วก็เล่นอย่างนั้นแหละ อืม ปัง เออ ดีขึ้น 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 นี้ไม่เป็นไร ปล่อยมันไป <laughs> เสือดีด ตัวละคร Brainrot บ้านเราจะแตกยังเนี่ย โอ้โหยเขาวิ่งแบบ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว ฮิวสเนล <laughs> ลงมาเลือดเหลือพันแปดแล้วก็เรียบร้อยครับ Enemy spawn ผมว่าลงอันนี้ดีกว่า จะได้จบเร็วๆนะครับ ไม่งั้นไม่ตายสักที เรียบร้อยครับ Victory เรียบร้อยครับ โอ้โห <laughs> โอ้ยนี่ไงปราสาทสวยเนี่ย ปราสาทสวยนะครับ ปราสาทสวย อ่า เป็นแบบโจมตีนี่ครับ เป็นทุงทุงเจ้าทุงทุงนี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราแวะมาตรง summon กาชาดีกว่า อยากเปิดกาชาครับ อุ้ยนี่ไง อุ้ย โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยครับ ผมมีกี่ gem เนี่ย อุ้ย day เจ็ดได้อันนี้ด้วย บาเลรีน่าคาปูชิน่า damage พันสอง เดี๋ยวนะ ถ้าเข้ามาทุกวันได้เหรอ ออฟไลน์ โอ้ย โอ้โห กดคูณสิบเลย ผมกดสิบ ผมกดสิบคนอื่นกดหนึ่งเลยผมกดสิบบอมบาดิโล เอ็กโซเซโคล่าคาปูชิโนอาซาซิโนทุงทุง คาปูชิโน คาปูชิโน โอ้มีสถานะด้วย ชิมแปนซี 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 โอ้ นี่ไงนี่ไงผมได้ติดสถานะมาด้วย นี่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 โอ้ damage หนึ่งร้อยโอ้โห อุ้ยลีลีลีลาลีล่า เดี๋ยวนะอันนี้ห้าร้อย โอ้โห ตีมันมีตีเป็นหมู่ไหมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยออกแน่นอน โมเนก้าเจาะ อ่าโมเนก้าออกแล้วใส่อันนี้เข้าไป นะครับ แต่ว่าคาปูชิโน่เนี่ยคอร์ส ลงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ลีลีลีทาริด้าเนี่ย เจ็ดร้อย คือมันแพงมาก นะครับ อ่าไม่เป็นไรช่างมัน เฮ้ย Halloween event คืออะไร chest อ๋อเป็นกุญแจ เนี่ยเนี่ยมีโอกาสได้ตัวอะไรอะฮะ Coffin Coffin Brainrot damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฮะ อาร์ เอ็น จี ห้าสิบ ฮะ <laughs> ฮะ อะไรอะเนี่ย อ่ะ ผมเปิดสักสองกล่อง อะไรอะ โอ้โห gem gem อีกแล้วเหรอ อ๋อ อ่ะ เปิดก็ได้อะเปิด เปิด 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 เปิดดีกว่า อยากได้ตาลาเล่อะ โอ้เอซ็อกเซโคล่า นี่นะ ผมดูโอกาสออกแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ก็คือกากูกูนะครับวิชิกเลเต้ล่ะ ชิกเลเต้ล่ะวิชิกเลเต้ล่ะ อ่ะ เนี่ย อยากได้ไกรปูสเมโลซี่นะครับ ได้แต่พวกชิมแปนซี Halloween event โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อ อ๋อ นี่ไงนี่ไง ผมเล่นง่ายๆดีกว่า easy พอละ ผมเอา easy พอละ อ่ะ ผมตัดไว้แค่นี้ดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็ ขอหนึ่งไลค์นะครับ ก็ จะเป็นกำลังใจ นะครับ ผมขอลุย Halloween event ก่อนนะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยผมจะเล่น map อะไรก็ อืม ต้องลองดูอีกทีนึงนะครับว่ามีแบบไหนน่าสนใจไหมนะครับ ถ้ามีก็เล่นแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับอุ้ย อ่ะ ขอลาตัวไปก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ยคาปูชิโน่ คาปูชิโน่ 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 โอเค ผมไปแล้วครับ ผมไปละ โอ้โห กลายเป็นง่ายไปเลย กลายเป็นง่ายไปเลยครับคาปูชิโน่เอสซาซิโน่เอามันมันมันหลุด มันหลุดได้ มันหลุดได้ อ๋อ คาปูชิโน่คลั่งเลย โอ้โห คาปูชิโน่ โอ้โห ไม่แพงนะ จ่ายลงง่ายๆเลยครับ อัปเกรดไม่แพงมากเนี่ยนี่นี่ นิดเดียวเอง คาปูชิโน่ damage แรงมากครับ แหลกแล้ว ผมแหลกแล้ว อ่ะ บ๊ายบายครับผม